พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ ผลของการที่ผู้ค้ำประกันไม่ได้รับหนังสือทวงถาม เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเคยได้ไปทำสัญญาค้ำประกันไว้กับเจ้าหนี้ของคนที่รู้จัก เช่น เพื่อนที่ทำงาน ญาติมิตร หรือลูกหลาน สัญญาค้ำประกันมีกฎหมายกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งมีอยู่หลายมาตราที่ได้บัญญัติหน้าที่และความรับผิด รวมถึงสิทธิของผู้ค้ำประกันเอาไว้ แต่โดยหลักแล้วผู้ค้ำประกันนั้นจะต้องรับผิดร่วมกับลูกหนี้เพื่อเป็นประกันการชำระหนี้ เมื่อลูกหนี้ไม่ชำระให้แก่เจ้าหนี้ โดยกฎหมายกำหนดว่า เจ้าหนี้จะต้องบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันให้ชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บัญญัติไว้ในมาตรา หกแปดหก วรรคแรกว่า เมื่อลูกหนี้ผิดนัด ให้เจ้าหนี้มีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัด และไม่ว่ากรณีจะเป็นประการใด เจ้าหนี้จะเรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ก่อนที่หนังสือบอกกล่าวจะไปถึงผู้ค้ำประกันมิได้ แต่ไม่ตัดสิทธิผู้ค้ำประกันที่จะชำระหนี้เมื่อหนี้ถึงกำหนดชำระ ซึ่งปัญหาที่ต้องพิจารณาต่อไปนั้น มีว่าหากจดหมาย หากส่งจดหมายไปแล้ว ผู้ค้ำประกันไม่อยู่ที่บ้านซึ่งเป็นทางปฏิบัติแล้ว บุรุษไปรษณีย์จะออกหนังสือแจ้งทิ้งไว้ที่หน้าบ้านของผู้ค้ำประกันว่า ให้มารับหนังสือทวงถามภายในระยะเวลาอันสมควร แต่หากผู้ค้ำประกันไม่ได้ไปรับหนังสือบอกกล่าวภายในระยะเวลาที่บุรุษไปรษณีย์ได้ระบุไว้ในหนังสือแจ้ง บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดมหาชน จะส่งหนังสือทวงถามดังกล่าวกลับไปยังผู้ส่งหรือเจ้าหนี้ จึงทำให้ผู้ค้ำประกันไม่ได้รับหนังสือทวง ไม่ได้รับหนังสือทวงนั้น จึงต้องพิจารณาว่าผู้ค้ำประกันได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามแล้วหรือไม่ แล้วจะมีผลตามกฎหมายอย่างไร ซึ่งข้อพิจารณานี้จะเห็นได้ว่าการส่งหนังสือทวงถามของเจ้าหนี้ เจ้าหนี้นั้นได้ปฏิบัติตามกฎหมายแล้ว แต่เป็นหน้าที่ของผู้ค้ำประกันที่จะต้องไปรับหนังสือทวงถาม หากไม่ได้รับหนังสือทวงถาม เพราะเหตุไม่ได้รับภายในระยะเวลาที่บุรุษไปรษณีย์กำหนดไว้ในหนังสือแจ้งแล้ว ย่อมถือว่าเป็นการรับหนังสือทวงถามไว้โดยถูกต้องแล้ว ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ